ทางนักเรียน ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อร่วมแสดงมุทิตาจิตคารวะ แด่คุณครูสมศักดิ์สงกานะครับ ซึ่งท่านได้เกษียณอายุราชการ โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะศิษย์เก่าและก็ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับซึ่งในส่วนนี้ ทางโรงเรียนก็ขอกราบขอบพระคุณ
เสือสิงทั้งโพธิงและแม่สร้างควรเจ้าอย่าได้ก้าวอ้างผู้พาทั้งวังป่าและห้วยใหญ่สารใสสามานดูตาการงามเมืองหุงผากุ้งหมูบัวทองต้มไข่ละหองห่วงเฮาใส่ผ้าขวนเจ้าอยู่สอนล้อม ว่ามาเยอะควร
มาเด้อขวัญ
ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านแล้วก็นักเรียนนะคะท่านผู้ปกครองที่มาร่วมงานเกษียณอายุราชการ ให้กับคุณครูสมศักดิ์สงกาขอเรียนเชิญนะคะ วันนี้ทางโรงเรียนชุมชนวัดป่าสมพันธ์ได้จัดงานมุทิตาจิตให้กับคุณครูสมศักดิ์สงกาที่ท่านได้เกษียณอายุราชการนะคะท่านรับราชการมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนกระทั่งถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ก็เป็นเวลาถึง สามสิบสอง ปี
วันเกษียณอายุราชการวันนี้พวกเรารักท่านมากค่ะและจะจดจำสิ่งดีที่ท่านสอนเรามาตลอดไปสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขอายุยืนนานสุขภาพแข็งแรงร่าเริงแจ่มใสแบบนี้ตลอดไปไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและขอให้ครูมาเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้ด้วยพวกเราทุกคนคิดถึงครูค่ะพวกหนูขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีจะพยายามเป็นคนที่มีสำนึกที่ดีเพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้จงได้ตามที่คุณครูเคยพร่ำสอน
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเทิดศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดป่าสม
จากสองห้าสองสี่ที่ท่านอยู่ เป็นพ่อครูรังสรรค์คอยปั้นแต่ง สั่งสอนศิษย์คอยเติมคอยเสริมแรงให้ศิษย์แกร่งกายใจใฝ่ทำดีรุ่นต่อรุ่นที่พ่อครูเป็นผู้สร้างสู่เส้นทางก้าวไกลในทุกที่ ลูกศิษย์รักชุมชนชมสมฤดี เปี่ยมศักดิ์ศรีปูชนียบุคคลจากวันนั้นถึงวันนี้วันที่เกษียณความภาคเพียรยังล้นใจไม่ตกหล่น พ่อครูคือแบบอย่างกลางใจชนทุกทุกคนยังจดจำรำลึกพระคุณเกษียณไปขอให้มีความสุขไร้ความทุกข์ให้กินอิ่มและนอนอุ่นขอความดีท่านสร้างไว้ได้เป็นทุนมาต่อบุญอายุมั่นและขวัญยืนขอให้เป็นร่มโพธิ์ทองของลูกศิษย์ หลอมใจมิตรร่วมอวยชัยให้สดชื่นให้พ่อครูสุขสันต์ทุกวันคืนอายุยืนเนิ่นนานปีเท่าดีเถิดด้วยรักครับ
วันที่สาม กันยา ห้าหกผมก็จะออกจากนี้ครับ ผมอยู่มองนี้ ผมสอบบรรจุก็อยู่มองนี้ ผู้ทมิตรตำปอคือทีนุ่นครับ อันนั้นก็มาบอกอีกว่า เฝ้ากินเหล่านี้เนอะออกแนวออกแนวนั่นหน่อยๆลงนั่น บัด ประท่านกุมพันวาอีกที่หนึ่งเนี่ยบัด กินว่าบัดนี้ค่อยจะสนุกกินเราเบิดมือเบิดขึ้นนอนโอ้ย จักสิเชื่อไผหวาน <laughs> ก็ไปดีก็คือดีเป็นเมืองว่างนี่แหละครับ เป็นอาทิตย์กุลที่มือที่ได้แจ้งตัวว่าเรียนบัว อย่าทวงนะครับเด้อใครอันถ้าเห็นผมยางมาที่รถมา อย่ามาทวงนะครับไปยังว่านั่นอย่าเอออย่าอย่าทวงนะครับ เออให้เราไปรถเราสิโอ้เราสิว่าโอ้ เราเลยกลายไปดอกวัน ครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามา ให้เป็นเกียรติกับผมครับ ผมก็คือได้รับเกียรติจากท่านทุกท่านครับ ไปนี่ผมก็ดีบ่นี้จะไพ่นะครับเพื่อนบอกว่าอยู่ให้ติดสังคมอยู่เด้อนั่น อย่าไปติดบ้าน ให้ติดสังคม เพิ่นไปสองหม่องเพิ่นบอกว่าอย่าไปติด บ้านเด้อ ถ้าติดบ้านแล้วมันจะติดเตียงนี่ มันสินอนเนี่ย แต่ไผก็ให้ป่วยพ่อนี่ผมก็ดีดอกโอ้ยต่อไปนี้คือนี่นั่งกินนอนกินเนาะผมบ่เอาดอกพวกนี้บ่เอาแท้ๆ กินนั่งกินย่างกินอยู่นี่ล่ะ บ่ทันนอนดอกครับ ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวย นา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ใน สวนให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจให้ใครมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ